กลับมาพบกับป๋อมอีกแล้วนะทุกคน มีใครเคยเป็นบ้างไหมว่าไปเดทมาครั้งแรกแล้วกลับมาปุ๊บผู้ชายหายไปเลย ทักไปก็ไม่ตอบไลน์ก็ไม่อ่าน หายสาบสูญไปเลย เราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่าวะแบบคือทุกคนก็อยากรู้ใช่ปะว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนหรือเปล่า วันนี้ก็เลยจะมา checklist กันให้ดูเลยว่ามีสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำบ้างนะในเดทแรก list แรกที่ห้ามทำเลยนะก็คือการไปสาย ซึ่งการไปสายเนี่ยมันจะโดนหักแต้มตั้งแต่เราไป late แล้วอะแล้วมันจะทำให้ทัศนคติที่เขามองเราอะมันก็ดูแย่ลงไปด้วยนะ เพราะ1คือไม่ตรงต่อเวลาด้วย แล้ว2เขาก็จะหงุดหงิด ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบคนมาสายอยู่แล้วอะ mood นั้นอารมณ์นั้นเขาก็คงจะหงุดหงิดแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไม่มาสักที แล้วมันก็อาจจะทำให้เดทนั้นๆเนี่ยมันดูไม่น่าประทับใจแล้ว อันนี้ก็คือเป็นแต้มแรกที่เขาจะหักเลยถ้าคุณไปสายแล้วบางคนนะมาสายแล้ว พอมาถึงปุ๊บก็พูดแต่เรื่องตัวเองอีกโหยรถติดมากเลยเนี่ยทำนู่นไม่ทันทำนี่ไม่ทัน ก็พูดบ่นแต่เรื่องตัวเองคือคนฟังก็เฮ้ยฉันไม่ได้อยากฟังมาเดทกันแทนที่จะมาทำความรู้จักกันหรือมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน คือฉันต้องมานั่งฟังเธอบ่นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ก็แนะนำว่าอย่าพูดถึงเรื่องตัวเอง คือถ้ามาสายก็ยอมรับไปว่ามาสาย แล้วก็ทำให้บรรยากาศในเดทนั้นอะมันสนุกสนานไม่ใช่มานั่งแบบบ่นหรือว่ามีแต่อะไรลบๆ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเรื่องให้ชวนคุยให้บรรยากาศมันดูสนุกสนานเฮฮามากขึ้น หรือบางคนนะไม่ได้แค่บ่นว่าเอ้ยฉันมาสายหรือแต่ระหว่างการที่เดทกันเนี่ยก็พูดถึงแต่เรื่องตัวเองในมุมที่บ้านฉันทำอสังหานะบ้านฉันมีที่ดินตรงนู้นตรงนี้เฮ้ยคนนั้นฉันก็รู้จักถามใครก็รู้จักอีกคนนี้คือญาติเยอะไปหมดมันยังไม่ได้อยากรู้จักกันในเดทแรกอะทุกคนก็ควรจะนึกไว้ก่อนนะว่าเราอะไม่ควรจะใส่หรือว่าไม่ควรจะผลักดันเรื่องตัวเองให้เขาฟังมากเกินไปมันจะอึดอัดอะในใจก็คือแบบอยากกลับบ้านแล้วอะ ก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้นะเพราะอีกคนนึงมันจะอึดอัดแน่นอนต่อเนื่องกันมาเลยนะคือมาสายก็แล้วพูดแต่เรื่องตัวเองก็แล้วแล้วมามองการแต่งตัวก็คือแต่งตัวแบบไม่ถูกกาลเทศะอีกคือเข้าใจแหละว่าทุกคนอย่างคือเราก็ยังอยากแต่งตัวแบบโชว์เนาะคือเราก็จะแบบเฮ้ยเราไหล่สวยเราหลังสวยเราก็อยากจะโชว์แต่ว่าต้องดูก่อนว่าสถานที่มันเป็นยังไงอย่างเขาชวนเราไปทำบุญหรือไปวัดอย่างเงี้ยเราจะมาแต่งตัวเสื้อกล้ามอะไรเลยมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ถูกนะคือโชว์อะโชว์ได้แต่โชว์ให้ถูกที่ถูกทางหน่อยอะแต่ถ้าเขาชวนไปดื่มไปฟังเพลงไปปาร์ตี้อันนี้เราเต็มที่เลยเราอยากใส่อะไรก็ใส่เลยโป๊แค่ไหนมันก็โอเคเนาะเพราะมันเป็นสถานที่ที่แบบเอ้ยเราอาจจะต้องโชว์มุมเซ็กซี่นิดๆให้เขาแบบสนใจให้เราดูแบบน่าสนใจดูมีเสน่ห์แต่สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือเมาเละ พูดไม่รู้เรื่องหรือเขาเนี่ยจะต้องมาหิ้วเรากลับบ้านอันนี้คือไม่ควรทำเลยไม่น่าประทับใจมากๆนะสำหรับการเดทแรกเพราะว่าการที่เราเมาเละเนี่ยนอกจากเราจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเราอาจจะขากลับก็คืออ้วกใส่รถเขาหรืออ้วกใส่ตัวเขาอย่างเงี้ย
เป็นที่จดจำแน่นอนแต่คงไม่ใช่ในทางที่ดี
มันน่าจดจำแหละแต่ว่ามันน่าจดจำไปในทางที่ลบที่ไม่ดีนะเพราะแบบอ้วกใส่อ่ะมันเลอะเทอะแล้วมันก็เหม็นด้วยแล้วภาพจำของเขาที่มีกับเราอ่ะก็คืออ๋อเดทแรกเธออ้วก อย่างเงี้ยมันแย่อะเขาก็ไม่อยากมากับเราแล้วป้าถ้าเขาชวนเราไปดื่มในครั้งต่อไปอะคือเราก็จะเป็นแบบนี้อีกคือภาพจำเขาคงแบบเป็นแบบนั้นไปแล้วเขาก็ไม่อยากมาเจอเราอีกแล้วถ้าไม่อยากให้เขาหายไปในเดทแรกนะ list นี้ขอบอกเลยนะว่าห้ามทำเด็ดขาดนะข้อต่างๆที่เคยพูดไปเนี่ยแนะนำว่าอย่าทำแล้วคลิปถัดไปนะป๋อมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกอย่าลืมติดตามนะบ๊ายบาย